เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับสำหรับเมื่อวานหายไปหนึ่งวันครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพครับช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าอาการไข้หวัดอาการ แบบนี้ครับโอ้โหน้ำมูกไหลแบบนี้ครับมันมีให้เห็นทุกปีนะครับสำหรับช่วงนี้อากาศกำลังเริ่มเข้าหน้าหนาวจริงจังแล้วครับอยากให้ทุกคนครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันครับสำหรับวันนี้ครับผมกลับมาเหมือนเดิมครับมาพร้อมทีเด็ดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ครับชอบก็จัดครับขัดก็สวนกันไปครับสำหรับคู่นี้วันนี้ผมอยากให้ไปดูที่คู่ของนิวคาสเซิลเจอกับบอร์นมัธครับคู่นี้เป็นฟุตบอล คาราบาวครับครับหรือฟุตบอลถ้วยเล็กครับถ้วยมิกกี้เมาส์ครับของอังกฤษครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ คู่นี้ครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาเลยครับนิวคาสเซิลนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องครับเสมอกับราโยเบเยกาโนไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับบอร์นมัธนัดที่ผ่านมาครับก่อนพักฟุตบอลโลกครับพวกเขาชนะเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับราคาคู่นี้ครับเปิดมาเป็นนิวคาสเซิลต่อลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกทั้งสองทีมอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับโอ้โหราคาเปิดมาค่อนข้างจะแพงครับกับ ฟุตบอลแบบนี้โอ้โหเขาเห็นอะไรหรือเปล่าครับถึงกล้าเปิดราคามาแบบนี้ครับลูกควบลูกครึ่งครับ สำหรับนิวคาสเซิลต้องบอกพวกเขาครับฤดูกาลนี้ต้องบอกโหดเหลือเกินครับสิบนัดหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครครับชนะไปถึงแปดครับเสมอแค่สองนัดยังไม่แพ้ใครอย่างที่บอกครับ ช่วงพักบอลโลกที่ผ่านมาครับพวกเขานิวคาสเซิลครับจัดเกมอุ่นเครื่องไปสองเกมครับชนะได้ทั้งสองนัดพวกเขาต้องบอกว่าไม่ปล่อยให้เวลาให้เสียเปล่าประโยชน์ไปครับให้นักเตะคนที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกครับ หรือว่าตัวสำรองครับโอ้โหได้มีเกมการเล่นครับได้มีความเข้มข้นในการแข่งขันนะพวกเขาทำการบ้านดีเหลือเกินครับนิวคาสเซิลครับต้องยอมรับว่าพวกเขาตัวที่ซื้อมาใหม่ปีนี้ครับต้องทำฟอร์มได้ดีเหลือเกินครับ สำหรับ วันนี้ครับผมมองแล้วครับ บอร์นมัธครับโอ้โหอาจจะชนะสองนัดก็จริงครับสองนัดที่ผ่านมาครับแต่ช่วงก่อนครับช่วงที่ผ่านมาต้องบอกกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะพร้อมที่จะแพ้ให้กับทุกทีมครับสำหรับบอร์นมัธทีมนี้ครับสำหรับวันนี้ผมมองอาจจะเป็นบอลถ้วยครับนิวคาสเซิลอาจจะไม่ใช้ตัวหลักอะไรมากครับแต่ผมมองครับด้วยคุณภาพของนิวคาสเซิลครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งครับโอ้โหพวกเขาครับ น่าจะชนะได้ตามเป้าครับแต่บอลแบบนี้ครับเล่นราคาลูกควบแบบนี้ต้องไปลุ้นเม็ดสองครับสำหรับเม็ดแรกถ้ามาไวครับมีสิทธิ์ไหลเหลือเกินครับสำหรับนิวคาสเซิลผมมองนะครับคู่นี้ครับนิวคาสเซิลชนะแน่นอนแต่กับเม็ดสองมาเมื่อไหร่เราต้องลุ้นอีกทีคู่นี้ครับถ้าใครชอบก็จัดผมเลยครับผมเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลนะถ้าใครครับ ต้องบอกว่าเป็นสายที่ปลอดภัยครับ รักบอลชัวร์เอาบอลชัวร์ไว้ก่อนก็เล่นไปที่ราคาหนึ่งลูกครับสำหรับใครที่เป็นสายวัดใจอยากได้น้ำล้นๆอย่างผมครับนิวคาสเซิลครับลุ้นเม็ดสองไปเลยครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับชนะสองเม็ดก็กินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับ ผมรักไปที่นิวคาสเซิลครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับนิวคาสเซิลทั้งใจครับโอเคครับสำหรับ วันนี้ครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะมาตามผมที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลยต้องบอกว่าฟุตบอลโลกจบไปแล้วครับน่าจะจัดฟุตบอลลีกให้ทุกคนได้แบบอิ่มๆเลยครับหนักๆหน่วงๆนะครับมาตามผมได้เลยครับ <coughs> ต้องบอกว่าอาจจะ เข้าบ้างผิดบ้างครับก็ เป็นธรรมดาของฟุตบอลครับเป็นการธรรมดาของการเดิมพันครับย่อมมีความเสี่ยงครับต้องบอกว่าเราต้องเล่นอย่างมีสติครับต้องคุมให้ได้ครับเสียแล้วอย่าหัวร้อนครับฟุตบอลช่วงนี้ต้องบอกว่ามีทุกวันครับมีมาเรื่อยๆครับสำหรับ บอลสเต็ปครับโอ้โหต้องบอกใครอยากได้มาตามผมในกลุ่มได้เลยครับมีให้แน่นอนครับสำหรับบอลเต็งน้ำไหลแปลกๆครับผมจัดให้แน่นอนครับก่อนฟุตบอลเตะครับสเต็ปก็มีให้ครับโอเคครับสุดท้ายนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับให้กำลังใจกันด้วยครับสุดท้ายจริงๆครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ดีๆคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลจากทางผมครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ